คนที่เกิดราศีพิจิกค่ะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะการงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะการงานของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะการงาน ต้องบอกว่าเป็นการงานที่มุ่งเน้นแต่การหาเงินนะคะคนราศีพิจิกนะคะมุ่งเน้นแต่เรื่องของการหาเงินเก็บเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานอะไรก็จะรับหมดนะคะเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะความรักของคนราศีพิจิกนะคะในช่วงนี้นะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงเวลานี้นะคะ ก็ มีความที่จะเอาใจใส่นะคะคู่ของตัวเองนะคะ ค่อนข้างที่จะหลงไหลหรือว่าค่อนข้างที่จะให้เอาอกเอาใจหรือตามใจคู่ของตัวเองในช่วงเวลานี้นะคะแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นะคะมีโอกาสที่จะได้เจอเจอคนที่มีความแตกต่างกับเรานะคะทั้งการแตกต่างทางด้านภาษาหรือว่าการแตกต่างในเรื่องของชนชาตินะคะ แล้วก็มีความรุ่มหลงใน เพศตรงข้ามนะคะหรือว่า มีความรุ่มหลงในเรื่องของความรักการเงินไม่ค่อยคนที่เกิดราศีพฤศจิกนะคะการเงินจะไม่โดดเด่นนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะเป็นการเงินที่จะต้องหาเองนะคะสร้างรายได้จาก การที่ตัวเองต้องทำงานหนักนะคะเพื่อที่จะได้เงินมานะคะคนราศีพฤศจิกนะคะจะมีสุขภาพที่ ดีนะคะ มีสุขภาพที่ดีไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ แต่อาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของเรื่องของการเงินนะคะหรือเอ่อ คิดมากในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็ขอให้คนที่เกิดราศีพฤศจิกทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ